สวัสดีครับผมลุงเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้นะครับตัว วี เฟเนเบเช่ของลุงเฉียบมาตามนัดนะครับชุดโครงการสามแตกรับประทานกันไปนะครับส่วนตัวเน็ตนะครับนะก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเรอัลเบติสแล้วก็ทางด้านของนะครับแอตตันวิลล่านะครับก็มาตามนัดส่วนนะครับนะฟุตบอลสดก็เข้ากันไปนะครับสำหรับ เอ เอฟ ซี Elite สองนะครับนะก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยทีเดียวครับเอานะครับนะเมื่อคืนนี้ผลประกอบการเป็นบวกแน่นอนครับใครอยู่ในกลุ่มของลุงเฉียบห้ากลุ่ม สองพัน กว่าชีวิตแล้วก็พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับอยากจะเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับอยากจะเข้ามาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับนะไม่ต้องรอช้าครับมาได้เลยนะครับนะ at แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับและที่สำคัญมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับแถมยังมีแนวทางฟุตบอลสดนะครับให้ตลอดทั้งวันรวมถึงตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางมาให้ด้วยนะครับนะแล้วมาลุยไปด้วยกันนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับเอาละครับค่ำคืนนี้ครับเสาร์ที่สี่นะครับตุลาคมก็ต้องบอกว่าเกมพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วครับลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับกันโชสไรอิตาลีมาครบเลยห้าลีกใหญ่ของยุโรปเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้เก้าคู่เหมือนเดิมบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมนะครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปดูเกมระหว่างสิงห์บลูเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำศึกดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งในส่วนของเกมคู่นี้นะครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์จบลงที่ไรใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานนะครับผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเราไปดูในส่วนของนะครับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับแข่งมาแล้วหกเกมนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นสิงห์บลูเชลซีครับหกเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับมีทั้งหมดแปดแต้มรั้งอันดับที่แปดส่วนทางผู้มาเยือนนะครับอย่างลิเวอร์พูลหกเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับมีสิบห้าแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าในหกเกมแรกนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับชนะไปทั้งหมดนะครับสามเกมแล้วก็แพ้กับเชลซีไปหนึ่งเกมเสมอไปหนึ่งเกมก็ถือว่า head to head นะครับห้านัดหลังสุดเป็นด้านของหงแดงลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วครับเจอกันสองเกมนะครับไปและกลับเนี่ยเป็นด้านของนะครับนะเจ้าถิ่นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปได้ก่อน สองหนึ่ง แล้วก็กลับไปเล่นที่บ้านของเชลซีนะครับก็เป็นเชลซีเปิดบ้านชนะไปได้ สามหนึ่ง เพราะฉะนั้นฤดูกาลที่แล้วครับในศึกพรีเมียร์ลีกคู่นี้สูสีนะครับส่วนด้านของนะครับนะฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเชลซีพวกเขาชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดพวกเขานะครับเปิดบ้านเอาชนะเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามแพ้สองนะครับสองนัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้กาลาตาสลายที่ตุรกีครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันแพ้ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะนั่นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมนะครับต้องบอกคู่นี้นะครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับนะดูแล้วค่อนข้างช่วงช่วงหลังเนี่ยเริ่มกระท่อนกระแท่นพอสมควรเลยครับโดยเฉพาะผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับในส่วนของรายชื่อตัวเล่นนะครับตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับลูกทีมของเอนโซมาเลกาสามเกมหลังสุดนะครับโดนแบนทุกเกมนะสำหรับตัวนักเตะนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเชลซีนะครับแต่วันนี้เล่นในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างโรเบิร์ตซานเชสกองหลังอย่างโชโรบาครับรวมไปถึงด้านของมาโรกุโตมากุกุเรยาเอนโซฟร์นันเดสนะครับมอยเซตไกเซโดอาเรโดกานาโชเปโดเนโตพวกนี้น่าจะอยู่ครบนะครับส่วนข้างบนเนี่ยน่าจะใช้เป็นเลียมดีแลบนะครับนะเป็นกองหน้าตัวเป้าลุงเฉียบก็มองว่าเชลซีครับเล่นในบ้านเกมนี้ก็น่าจะเต็มที่แล้วครับสำหรับผู้เล่นที่ใช้งานได้นะลุงเฉียบมองว่าพวกเขาน่าจะนะครับ full team พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก็จะขาดบางตำแหน่งนะส่วนด้านของนะครับลิเวอร์พูลลูกทีมของอาร์เนส สล็อตครับพวกเขาไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่สองเกมล่าสุดแพ้รวดนะครับเกมนี้ต้องกู้หน้าให้กับตัวเองสำหรับแชมป์เก่าวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่จะไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอลิสันแบเกอร์ที่นัดล่าสุดมีอาการบาดเจ็บนะครับในเกมกับกาลาตาสลายส่วนกองหลังยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นร่างของอีไบมาโคนาเต้จับคู่กับกัปตันทีมอย่างเวอร์จิลฟานไดนะครับนะตรงกลางก็มีกาเวนเบิร์กนะครับฟอเรียสเวียตกักโปนะครับรวมไปถึงเยเรมี่ฟิมปงแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยวันนี้อาจจะได้เห็นอเล็กซานเดอร์อิซักออกสตาร์ทเป็นจริงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของโมซาร่าด้วยนะครับนะอ่ะต้องมาดูกันว่าอาร์เนสล็อตจะจัดทัพแบบไหนแหละครับลุงเฉียบว่าปวดหัวพอสมควรนะครับสำหรับสองทีมนี้ในเรื่องของทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับนะก็ดูแล้วน่าจะสนุกแหละครับเพราะว่าเป็นเกมคู่ใหญ่ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ครับมีโอกาสที่เชลซีจะเปิดบ้านพ่ายให้กับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับด้วยประสบการณ์ของตัวนักเตะแล้วก็กลิ่นของกุนซือนะครับอ่ะเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลก่อนละกันครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลครับเป็นต่อเชลซีอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ใครจะไปนะครับดูให้ดีนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบแค่สามประตูไม่เกินนี้นะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับลุงเฉียบมองว่าด้วยประสบการณ์ตัวผู้เล่นคุณภาพของตัวผู้เล่นครับเชลซีนะครับเป็นรองลิเวอร์พูลครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะตัวเล่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับนะประสบการณ์ถือว่าเยอะกว่านะครับเพราะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับหงแดงลิเวอร์พูลผู้มาเยือนบอกได้เลยครับน่าจะปลดล็อกชัยชนะเกมแรกได้หลังจากที่สองเกมล่าสุดแพ้มานะครับไปเชียร์ลิเวอร์พูลครับปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับลงอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเราไปดูเกมระหว่างนะครับยุงทองลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์เกมคู่นี้คิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับลีดเนี่ยหกเกมที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแพ้สองมีแปดแต้มรั้งอันดับที่สิบสองส่วนสเปอร์นะครับหกเกมที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้มรั้งอันดับที่สี่ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าสเปอร์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของเฮดเวสคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นร่างของสเปอร์ครับชนะไปทั้งหมดนะครับนะสี่เกมแล้วก็แพ้กับลีดไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่าเฮดเวสห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างยุงทองลีดยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับลีดยูไนเต็ดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป สองสอง ส่วนด้านของนะครับสเปอร์ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็ถือว่าดูดีเลยครับชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอโรกิมที่นอร์เวย์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้สองประตูต่อสองเพราะฉะนั้นครับถ้ามองในภาพรวมจริงๆแล้วห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างสเปอร์ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างลีดยูไนเต็ดอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นลีดยูไนเต็ดนะครับน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สาม สาม นำทัพรวมสามตัวอย่างดาโลครับกองหลังก็มีทางด้านของสตรานะครับนาโรดอนรวมถึงโบเกลครับส่วนตรงกลางนะครับมีชองนะครับรองสตาฟรวมไปถึงกองหน้าอย่างด้านของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับก็ย้ายมาจากทางด้านของเอเวอร์ตันมาสวมนะครับเสื้อของลีดยูไนเต็ดก็ถือว่าผลงานดีครับช่วงหลังก็ทำประตูได้แล้วนะครับนะก็นะครับดูจากตรงนี้ลีดยูไนเต็ดตัวผู้เล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านนะครับส่วนด้านของสเปอร์ครับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับหลังจากที่เข้ามาคุมทีมเนี่ยก็ผลงานดีเลยครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างวิคราดิโอครับกองหลังมีมิกกี้ฟันเดเวนจับคู่กับทางด้านของคริสเตียนโรเมโรครับแล้วก็ด้านขวาเป็นเปโดปอโรเหมือนเดิมครับตรงกลางนำโดยจอโปลันยานะครับนะรวมถึงเบนทันกูแล้วก็ยังมีโมเมดคูดุสนะครับนะฮาวิซิมอนที่ย้ายมาจากไรซิกแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของนะครับริชาร์ลิซอนเหมือนเดิมก็ถือตัวเล่นหลักๆสเปอร์อยู่ครบครับเกมนี้บุกไปเยือนลีดพวกเขาไม่กลัวอยู่แล้วครับประกอบกับฟอร์มการเล่นที่พวกเขาดูดีกว่านะครับแล้วก็ head to head ที่เจอกันมาห้าเกมหลังสุดพวกเขาก็ยังทำได้ดีกว่าลีดครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่สเปอร์ครับถึงแม้ว่าลีดจะได้เล่นในบ้านก็ตามแต่การเจอกับสเปอร์ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรในช่วงนี้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูยืนพื้นมีให้เห็นครับรอลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปเชียร์กำแพงบนที่ สองจุดห้า ได้เลยส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่สเปอร์ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสเปอร์ดูดีกว่าครับถึงแม้ว่าลีดจะได้เล่นในบ้านครับแต่ฟอร์มการเล่นของสเปอร์ไม่ธรรมดาเลยภายใต้การคุมทัพของโทมัสแฟรงค์นะครับเพราะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับสเปอร์ครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เอมิเรตสเตเดียมครับไปดูเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นครับไอเป็นอย่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับมือกับเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเลยนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลพวกเขาแข่งไปแล้วหกเกมครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบสามแต้มรั้งอันดับที่สองตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงอยู่เพียงแค่สองคะแนนส่วนด้านของเวสต์แฮมครับหกเกมที่ผ่านมาพวกเขานะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่มีสี่แต้มรั้งอันดับที่สิบเก้าอยู่รองบ๊วยนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนชัดเจนครับอาร์เซนอลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับนะ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดครับเป็นด้านของเวสต์แฮมชนะไปนะครับสามเกมอาร์เซนอลชนะไปสองเกมนะครับก็ถือเฮดทูเฮดห้านัดหลังสุดต้องยกให้เวสต์แฮมดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าเยอะครับห้าเกมหลังอาร์เซนอลนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะโอลิมเปียกอสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ สองศูนย์ ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมห้าเกมหลังนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันมาได้ หนึ่งหนึ่ง เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลดูดีกว่านะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าอย่างอาร์เซนอลวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างดาวิดลายาครับกองหลังมีกาเบรียลมากันเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นทางด้านของสกาลี่ครับแบ็กขวาอาจจะใช้เป็นเบนไว้นะครับส่วนตรงกลางมีทางด้านของซูบิเมนดี้ครับโอเดอร์การ์ดและก็ด้านของมิเกลเมริโนแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับนะก็อาจจะได้เห็นบูกาโยซาก้าครับกาเบรียลมาติเนลลี่และก็ทางด้านของนะครับวิกตอร์กิวเกรสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนครับกับเกมในบ้านในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาดูเหนือกว่าเวสต์แฮมอยู่นะครับส่วนด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับลูกทีมของนูโนซานโตสนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอัลฟาโซ อีไลโอล่าครับกองหลังก็มีทางของคิวแมนนะครับดีออฟรวมไปถึงคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับส่วนตรงกลางครับมีร่างของเฟอร์นันเดสนะครับลูคัสปอเควต้าซัมเมอร์วิลแล้วก็จารอดโบเวนส่วนหน้าเป้าเป็นนิกราสฟูคูปกองหน้าชาวเยอรมันก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ครับทางด้านของเวสต์แฮมเองก็น่าจะมาเต็มสูบแล้วครับแล้วพวกเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์เหมือนอาร์เซนอลเพราะฉะนั้นพวกเขาได้พักมาเต็มที่ครับเกมนี้เขียบช่วงว่าเขานะครับน่าจะบุกไปทำผลงานได้ดีอาจจะแพ้ไม่ขาดเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เวสต์แฮมน่าจะมีผลประกอบการที่ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาอาร์เซนอลเป็นต่อเวสต์แฮมอยู่ถึงสองช่วงตัวเลยทีเดียวครับกำแพงบอลเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบอลเกมนี้สามประตูนะลุงเฉียบเชื่อว่าไปถึงครับลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึงสามเมตรแน่ๆส่วนการเป็นต่อนะครับที่สองช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปหน่อยครับอาร์เซนอลเตะมาทียิบเลยนะครับกลางสัปดาห์ก็เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆนะครับแล้วก็เกมนี้ต้องมาเจอกับนะครับเวสต์แฮมแล้วแถมเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เอกลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เวสต์แฮมอาจจะแพ้ไม่ขาดหรือยันเสมอได้หรืออาจจะทำได้ดีกว่านั้นด้วยนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่พระรองครับเวสต์แฮมอยู่ที่พระรองสองช่วงตัวกำลังสวยครับบอกได้เลยเวสต์แฮมค่ำคืนนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับไปดูเกมระหว่างทางด้านของนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนแมวดำซันเดอร์แลนด์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นแมนยูครับหกเกมที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามมีเจ็ดแต้มรั้งอันดับที่สิบสี่ส่วนทางของนะครับผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับโอ้โหขึ้นมาเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาครับฟอร์มดีเลยหกเกมที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองแพ้เกมเดียวครับมีสิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่ห้าก็ถือตารางคะแนนครับชัดเจนทางด้านของซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดเป็นแมนยูชนะไปสี่ครับแล้วก็เป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ชนะไปหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดเพราะนั้นในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา สามหนึ่ง ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับถือว่าฟอร์มดีเลยครับชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ถึงถิ่นที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมต้องยกให้ซันเดอร์แลนด์ผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลูกทีมของรูเบนอโมริมวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมนั่นแหละครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับลุคชอนะครับนะมัตไซเดลิกนะครับรวมถึงทางด้านของดอกูเดโกดัลโลนะครับบูโน่ฟ r นันเดสมาติอุสคุนยาแบรนด์เอมโบโมแล้วก็กองหน้าอย่างเบนจามินเชสโกนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบครับสำหรับเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้พวกเขาต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากครับเพราะว่าอาจจะเป็นเกมวัดดวงของทางด้านรูเบนอโมริมว่าจะได้ทำต่อหรือจะจบนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสายงานโค้ชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูกันเพราะว่าเกมนี้ถือว่าเป็นการตัดสินอนาคตของผู้จัดการทีมอย่างรูเบนอโมริมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเชฟที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มที่แน่นอนครับส่วนด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเกมนี้พวกเขาบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยนะครับนะ กองกลางนะครับอย่างทางด้านของกรานิตชาก้านะครับนะรวมถึงด้านของริกนะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างอิสอาไออิสดอนนะครับกองหน้าตัวเก่งก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะฉะนั้นจากตัวนี้ครับซันเดอร์แลนด์อยู่ในช่วงที่มั่นใจครับช่วงหลังมาฟอร์มดีมากครับหลังจากที่เลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกนะครับแต่การบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าช่วงหลังที่เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็มักจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่านะครับประกอบกับเกมนี้ครับถือว่าเป็นเกมสำคัญมากๆของแมนยูถ้าพวกเขายังกลับเข้าสู่เส้นทางไม่ได้เนี่ยถือว่าลำบากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าแมนยูทำได้ครับเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดน่าจะเก็บสามแต้มเหนือแมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมฟอร์มดีได้ครับเกมนี้ให้มองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แมนยูครับเป็นต่อซันเดอร์แลนด์อยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้สองประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนการต่อที่หนึ่งช่วงตัวครับลุงเฉียบมั่นใจว่าลูกทีมของรูเบนอโมริมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเล่นในบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ถึงแม้ว่าฟอร์มพวกเขาจะดีมากน้อยแค่ไหนแต่การบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไปกันที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คบ้านของเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาเบไรซิกเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสองทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นครับดอร์ทมุนด์ห้าเกมที่ผ่านมาชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีสิบสามแต้มตามหลังทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกอยู่เพียงแค่สองคะแนนนะครับหลังอยู่อันดับที่สองส่วนด้านของไรซิกครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสี่แพ้เกมเดียวครับมีสิบสองคะแนนหลังอยู่อันดับที่สามก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันครับดูดีด้วยกันทั้งคู่ในช่วงเปิดฤดูกาลส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของไรซิกครับชนะไปทั้งหมดนะครับสี่เกมแล้วก็แพ้กับดอร์ทมุนด์ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นครับห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้อาเบไลซิกดูดีกว่านะครับส่วนด้านของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับตรงนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับเจ้าถิ่นดอร์ทมุนด์ห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างไรซิกครับห้าเกมหลังพวกเขาก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับชนะสี่แพ้เกมเดียวครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปชนะโวล์ฟบวกได้ถึงถิ่นที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโคเบลกองหลังสามคนเหมือนเดิมครับแอนทรอนนะครับชรอสเบกรวมไปถึงด้านของเบนเซไบนี่ครับส่วนตรงกลางมีสเวนเซนนะครับนะเอนชรามครับรวมไปถึงมาเซลซบีเซอร์แล้วก็ด้านของยานสคูโตนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นด้านของอเดยิมี่แล้วก็ด้านของจูเลียนบันหน้าเป้าเป็นเซรูกูราซี่ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทางด้านนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลุงเชื่อว่าเกมนี้เล่นในถิ่นที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คนะครับนะแฟนบอลเต็มสนามแน่นอนครับแล้วถือว่าเป็นแรงขับดันชั้นดีเลยสำหรับเสียงเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นลุงเฉียบว่าเกมใหญ่แบบนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะทำได้ดีในบ้านของตัวเองส่วนด้านของอาเบไรซิกครับน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยสามตัวจอมเก่าอย่างกูราซี่กองหลังมีวิริโอบานนะครับรวมไปถึงด้านล่างของบากูแล้วก็ดาวิดรวมครับส่วนตรงกลางนะครับนำทัพโดยกิสตอฟบอมการ์เนอร์นะครับนั้นแล้วก็ข้างบนมีบากาโยโก้นะครับที่ย้ายมาจากเพชรวีอาร์เฟนและก็ด้านของครูสนะครับก็น่าจะยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังมีดิโอมันเด้ด้วยนะครับก็ถือว่าหลักๆนะครับไลซิกเองก็น่าจะมาเต็มที่แหละครับแต่การเสียตัวเล่นหลักๆอย่างฮาวิซิมอนนะครับเบนจามินเซตโก้และก็ลูอิสโอเพนดาออกไปจากทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าครับมีโอกาสคว้าสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าไลซิกยังดูเป็นรองทางด้านของดอร์ทมุนด์อยู่เยอะพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ครับเป็นต่อไลซิกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าอาจจะไปไม่ถึงอาจจะจบที่สามประตูนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมคู่ใหญ่ก็จริงแหละแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นกันด้วยความไม่ประมาทแน่นอนนะครับฉะนั้นใครจะไปกำแพงบนลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนดูให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง ลุงเฉียบมั่นใจดอร์ทมุนด์มากกว่าครับฟอร์มช่วงหลังดีมากประกอบกับการได้เล่นในบ้านที่มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์เต็มสนามเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าช่วยพวกเขาได้เยอะกระตุ้นพวกเขาได้เยอะกับเสียงเชียร์นะครับฉะนั้นเกมนี้ครับให้มองไปที่เสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านรับมือกับเยือนทั้งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมฟอร์มแรงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราห้าทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะสามแพ้สองมีเก้าแต้มส่วนบาเยิร์นห้าเกมที่ผ่านมาชนะรวดนะครับนะเก็บได้สิบห้าคะแนนเต็มรั้งอันดับที่หนึ่งก็ถือตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของเสือใต้ครับชนะไปทั้งหมดนะครับนะสองเกมแล้วก็เป็นด้านของแฟรงก์เฟิร์ตชนะไปนะครับหนึ่งเกมเสมอกันไปสองเกมก็ถือว่า Head to Head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรสองเกมล่าสุดครับที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเสมอกันไป สามสาม กลับไปเล่นที่บ้านของเสือใต้นะครับเป็นร่างของเจ้าถิ่นอย่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง สี่ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังนะครับต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเล็กน้อยในเรื่องของ Head to Head ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอินซีแดงดำไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพวกเขานะครับฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ห้าเกมหลังชนะสองแพ้สามล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางของผู้มาเยือนนะครับอย่างเสือใต้ครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะรวดนะครับนะนัดล่าสุดบุกไปถล่มปาฟอร์ดมา ห้าหนึ่ง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันเพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังต้องยกให้บาเยิร์นมิวนิกผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะส่งผู้เล่นดีที่สุดลงสนามทั้งคู่นะครับเจ้าถิ่นนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆกองหลังอย่างคอรินนะครับรวมถึงบาวแล้วก็คล็อกนะครับส่วนตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับอูซุนแล้วก็ลิซิโดอันนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับเจ้าถิ่นอย่างแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะได้ออกสตาร์ทกันทั้งหมดนะครับนะแต่เกมนี้ครับเจอกับบาเยิร์นเป็นงานยากพอสมควรประกอบกับตัวผู้เล่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นรองทางด้านของบาเยิร์นแน่นอนครับส่วนทางของบาเยิร์นมิวนิกครับลูกทีมของเวอร์ซองกองวานีครับน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกัน นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมานูเอลนอยเออร์นะครับกองหลังมีโจนาธานทาจับคู่กับทางด้านของอูปาเปกาโน่นะครับส่วนด้านของตัวกลางมีโจโชคิมิดเลออนกอเลสกาแซกกานาบี้ไมเคิลโอลิเซ่และก็หลุยส์ดีแอดอยู่ครบส่วนหน้าเป้าเหมือนเดิมครับกองหน้าฟอร์มแรงแฮร์รี่เคนน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าทุกตำแหน่งนะครับคุณภาพของนักเตะเอยนะครับรูปแบบการเล่นรวมถึงฟอร์มการเล่นเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าบาเยิร์นน่าจะบุกไปคว้าสามแต้มเหนือเจ้าถิ่นอย่างอินซีแดงดำไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้แน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาเยิร์นครับเป็นต่อแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสี่ประตูยืนพื้นมีให้แน่ๆครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับนะส่วนการไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งประตูไม่ใช่งานยากครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้สำหรับทีมเยือนอย่างบาเยิร์นครับรอลุ้นประตูที่สองและสามตามมาอยู่ไปกับบาเยิร์นมิวนิกรอรับประทานเต็มได้เลยครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้ครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเราไปดูเกมระหว่างเม็ตซ์เปิดบ้านรับมือการเยือน โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับเม็ตซ์เนี่ยหกเกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้สี่มีเพียงแค่สองแต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับต่างจากทางด้านของมักเซยครับหกเกมที่ผ่านมาชนะสี่นะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมมีสิบสองแต้มรั้งอันดับที่สามตามหลังปารีสแซงต์แชร์แมงทีมอันดับที่หนึ่งอยู่เพียงแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่ามักเซยนะครับผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ เฮดทูเฮดคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับในศึกนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นด้านของนะครับนะโอลิมปิกมักเซยเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปสี่เกมนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นหรือว่า head to head ที่เจอกันมาห้าเกมหลังสุดต้องยกให้มักเซยดูดีกว่าเล็กๆนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดอย่างที่บอกครับเม็ตซ์แย่จริงๆห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยครับแพ้สามเสมอสองส่วนด้านของนะครับมักเซยห้าเกมหลังสุดสวนทางกับเม็ตซ์เลยครับพวกเขาดีมากห้าเกมหลังนะชนะสี่แพ้เกมเดียวครับสามนัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับจากเนเธอร์แลนด์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างมักเซยดูดีกว่านะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นเม็ตซ์วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ก็นำทัพโดยนะครับตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นด้านของผู้รักษาประตูอย่างฟิชเชอร์นะครับนะกองหลังอย่างเอมโบอูรานะครับนะแล้วก็ยังมีตาเร่นะครับนะโบเกเล่และก็กองหน้าอย่างด้านของนะครับเดียโรนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับเม็ตซ์นะครับตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบพวกเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์เหมือนมักเซยนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะส่งผู้เล่นดีสุดลงสนามอย่างแน่นอนนะครับแต่การเจอกับมักเซยเป็นงานยากแน่นอนนะครับเพราะว่าฟอร์มของมักเซยต้องบอกว่าดูดีกว่าจริงๆนะครับส่วนด้านของมักเซยเองนะครับลูกทีมของโรเบโตเดแชบี้วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับกองหลังอย่างมูริโลนะครับรวมถึงด้านของเอเมอร์สันส่วนตัวกลางมีปีแอร์ฮอยแบกนะครับอังเคลโกเมสนะครับทิมที่เวอาร์และก็ด้านของเพกซาวนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้อาจจะได้เห็นปีแอร์อเมริกออบาเบยองหรือไม่ก็ทางด้านของนะครับเมสันกินวูดเนี่ยก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะนั้นจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นเนี่ยยังไงก็เป็นมักเซยดูดีกว่าครับประสบการณ์นะครับคุณภาพรวมไปถึงขนาดของทีมนะครับฉะนั้นเกมนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใด ให้มองไปที่ทีมเยือนครับอย่างมาร์เซยทำได้ดีครับเก็บสามแต้มได้แน่ๆนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเม็ดไม่ใช่งานยากสำหรับพวกเขานะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้มาร์เซยครับเป็นต่อเม็ดอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนอาจจะจบที่สามประตูนะครับแต่ก็มีโอกาสไปถึงสี่เหมือนกันเพราะนั้นชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวของมาร์เซยครับเกมนี้ลุงเฉียบนะครับมั่นใจพวกเขามากๆครับลุงเฉียบพวกเขาทำได้ครับทางด้านของเม็ดเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อกรของพวกเขาอยู่แล้วถึงแม้ว่าเกมนี้จะต้องบุกไปเยือนเม็ดก็ตามครับลุงเฉียบมั่นใจว่าพวกเขาทำได้หนึ่งประตูมีให้แน่รอลุ้นประตูที่สองอยู่ไปกับทีมฟอร์มแรงอย่าง โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่กันโชสไรอิตาลีครับเราไปกันที่จุดเซเป้แมสซาบ้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนน้องใหม่อย่างเคโมเนนเซ่เกมคู่นี้คิกออฟระห้าทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอินเตอร์ครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองมีเก้าแต้มรั้งอันดับที่ห้าเช่นเดียวกันครับเคโมเนเซ่พวกเขานะครับแข่งไปแล้วห้าเกมชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครมีเก้าแต้มนะครับก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาสามเกมนะครับเป็นเรื่องของอินเตอร์ชนะได้ทั้งหมดนะครับนะก็ถือ head to head สามเกมหลังสุดต้องยกให้อินเตอร์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นอินเตอร์พวกเขานะครับชนะสี่แพ้หนึ่ง สี่เกมหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านไล่ถล่มสลาเวียปาร์คจากเช็กไป สามศูนย์ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนของผู้มาเยือนนะครับอย่างเคโมเนนเซ่กับห้าเกมหลังสุดพวกเขาก็ถือว่าฟอร์มดีครับชนะสองเสมอสาม สามเกมหลังสุดเสมอทั้งหมดนะครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอโคโมนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มถ้ามองในภาพรวมจริงๆแล้วต้องยกให้อินเตอร์มิลานดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามอินเตอร์มิลานครับลูกทีมของคริสเตียนชิวูนะครับน่าจะมาระบบเดิมครับสาม ห้า สองนำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับมือหนึ่งอย่างยานซอมเมอร์ครับกองหลังมีอันเชบี้นะครับอาคานจี้แล้วก็บัสโตนี่ก็ถือว่าหลังมากประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนตรงกลางเหมือนเดิมครับอยู่ครบหมดนะครับนิโคโรบาเลล่านะครับคราฮาโนกูเฮลิกมาคิตายานนะครับแล้วก็ด้านของอากุสโตเป็นวิงแบ็กซ้ายแล้วก็วิงแบ็กขวาเป็นดุมฟี่ส่วนหน้าคู่นะครับเป็นด้านของโบนี่จับคู่กับทางด้านของนะครับราตาโลมาติเนสหรือไม่ก็มาคัสตูรามนะครับก็ดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับอินเตอร์ครับพวกเขาต้องการสามแต้มในถิ่นของตัวเองนะครับเพื่อขยับอันดับไปไล่จี้จับฝูงนะส่วนด้านของเคโมเนนเซ่ลูกทีมของดาวิเดนิโคล่าครับน่าจะมาในระบบเดียวกันครับสาม ห้า สองนำทัพโดยนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของนะครับกราซี่รวมถึงด้านของนะครับนะอ่าปาเยโลนะครับนะแล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างวาสเกสนะครับแล้วก็ซานาเบียก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับเคโมเนเซ่เองก็อยู่ครบแหละครับแต่การบุกมาเยือนงูใหญ่อินเตอร์มิลานในถิ่นที่จุสเป้แมสซ่าเป็นงานยากสำหรับพวกเขาอยู่แล้วประกอบกับฟอร์มการเล่นของอินเตอร์สี่นัดหลังสุดชนะรวดโดยเฉพาะนัดล่าสุดเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไล่ถล่มสลาเวียปาร์คไป สามศูนย์ ก็เรียกความมั่นใจมาได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมาไปที่อินเตอร์มิลานน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเคโมเนเซ่นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเป็นต่อเคโมเนเซ่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าขีดสองกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัว กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูยืนพื้นมีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นประตูที่สี่เพื่อรับประทานเต็มได้เลยนะครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้า สอง อย่างที่ลุงเฉียบบอกครับอินเตอร์ช่วงหลังฟอร์มดีจัดๆนะครับนะแถมเกมในบ้านนัดล่าสุดก็ชนะคู่แข่งไปถึง สามศูนย์ นะครับสวนทางกับทางด้านของเคโมเนเซ่นะครับสามเกมหลังไม่ชนะใครเลยเสมอไปสามเกมเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อินเตอร์มิลานเล่นในบ้านครับสองประตูลุงเฉียบเชื่อว่าไปถึงแน่นอนครับไปเชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนไปกันที่ซานติโกเบอร์นาบิวครับบ้านของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนของบียาร์เรอัลครับเกมคู่นี้คิกออฟราตรีสองก็ถือว่าเป็นเกมคู่ใหญ่ประจำค่ำคืนนี้เหมือนกันนะครับในศึกลาลิก้าสเปนส่วนในเรื่องของนะครับตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับมาดริดเพิ่งเสียจากฝูงให้กับบาร์ซ่าไปนะครับพวกเขาแข่งแล้วเจ็ดเกมชนะหกเสมอไม่มีครับแพ้ไปหนึ่งเกมมีสิบแปดแต้มรั้งอันดับที่สองส่วนบียาร์เรอัลครับเจ็ดเกมที่ผ่านมาชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบหกแต้มก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันเลยนะครับสองกับสามนะถ้าวันนี้มาดริดชนะได้พวกเขาจะขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับแทนแซงทางด้านของบาร์เซโลนาก่อนนะก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับเกมคู่นี้ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดเป็นด้านของมาดริดครับชนะไปทั้งหมดนะครับสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับบียาร์เรอัลไปหนึ่งเกมนะครับสองเกมหลังสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอกันทั้งไปและกลับเป็นมาดริดชนะได้ทั้งสองเกมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องยกให้เรอัลมาดริดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดพวกเขาชนะนะครับสี่เกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะไครัตอามาตี้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่คาซัคสถานมาถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างบียาร์เรอัลครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะนะครับสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป สองสอง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นนะครับมาดริดดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับลูกทีมของชาบี้อลองโซครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบผู้รักษาประตูเป็นตีโบกูตัวกองหลังมีเอแดมิลินเตาจับคู่กับแดนนูเซนนะครับส่วนนะครับแบ็กซ้ายเป็นคาเรเลสแล้วก็ตรงกลางมีจูอาเมนี่เฟเดริโกบาวาลเด้นะครับนะรวมไปถึงอาดากูแลนะครับจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์หน้าเป้าเป็นคิเรียนเอ็มบัปเบ้ถือว่าทุกตำแหน่งนะครับจะหนักจะเต็มอยู่ครบแน่ๆครับวันนี้เล่นในบ้านทำศึกกับบียาร์เรอัลลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาหวังจะคว้าสามแต้มในถิ่นของตัวเองแน่ๆครับส่วนด้านของบียาร์เรอัลครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างจูเนียร์กองหลังมีทางด้านของมารินนะครับรวมไปถึงด้านของคาโบนาส่วนตรงกลางมีโทมัสปาเต้นะครับนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยฝากของที่ทางด้านของโซโลมอนก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับบียาร์เรอัลเองก็น่าจะมาเต็มที่แหละแต่การบุกมาเยือนเรอัลมาดริดนะครับที่ซานติโกเบอร์นาบิวเป็นงานยากครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขายังดูเป็นรองทางด้านของเรอัลมาดริดเจ้าถิ่นอยู่เพราะฉะนั้นให้มองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับส่วนทางด้านของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับเป็นต่อทางด้านของบียาร์เรอัลอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวนะครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สามขีดสามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูน่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่สี่เพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวที่เฉียบบอกครับมาดริดเล่นในบ้านดีกว่าครับประกอบกับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบนะครับนะเพราะฉะนั้นครับเหนือสิ่งอื่นใดเกมนี้ไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ต้องการสามแต้มเพื่อยึดจ่าฝูงคืนจากบาร์เซโลนานะครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้ครับเรอัลมาดริดเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมนะครับคู่แรกครับไปเชียร์ลิเวอร์พูลครับคู่ที่สองสเปอร์สามเวสต์แฮมครับสี่แมนยูห้าบรูเซียดอร์ทมุนด์หกบาเยิร์นมิวนิกครับเจ็ด โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยแปดนะครับอินเตอร์มิลานแล้วก็เก้าอยู่ไปกับเรอัลมาดริดนะครับส่วนสี่ตัวติดดาวสี่ตัวเรื่องเฉียบชอบมากๆในค่ำคืนนี้ตัวแรกเป็นลิเวอร์พูลครับด้วยสองแมนยูสามดอร์ทมุนด์แล้วก็สี่โอลิมปิกมาร์เซยนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่ๆท่านใดยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดอยากจะมาร่วมสนุกด้วยกันอยากจะมาเอาแนวทางตัวเน้นตัววีช่วงกันในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยนะครับนะห้ากลุ่มนะครับ สองพัน กว่าชีวิตพี่ๆในนั้นนะครับสนุกนะครับพูดคุยกันสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลพี่ๆสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับนะแล้วที่สำคัญเนี่ยมีกิจกรรมดีๆให้ตลอดทั้งเดือนนะครับแล้วก็ทุกวันจะมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้นะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแล้วใครอยากจะเข้ามาใหม่เนี่ยลุงเฉียบก็ยังมีเสื้อนะครับของลุงเฉียบเสียบคานมอบให้อีกด้วยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งบรรลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับสำหรับใครอยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ